สวัสดีนะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านมีรักทุกคนผมจุกกู้วันนี้ผมจะมารีวิว Isuzu D-Max 2021 รุ่น Z นะอย่าธรรมดานะครับผม ดูภายนอกกันเลยนะครับ อันแรกด้านข้างหน้าจะเป็นอีซูซุนะครับรูปตัวใหญ่ไปเริ่มเลยนะครับต่อไปก็เป็น ไฟนะครับผมเป็นอันนี้เป็นไฟ LED ครับหมุนตรงนี้จะเป็นไฟดับหมอกครับผมถ้า มองไม่เห็นอะไรก็สามารถเปิดได้นะครับนี่คือโคมไฟหน้านะครับผมถ้าเราเปิดนะครับผมนะครับ นี่จะเป็นล้อขอบ 18 นิ้วนะครับผมต่อไปก็จะมาดูตรงนี้กันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรุ่นของชื่อเตี้ยนะครับผม รุ่น Hi-Lander นะครับผมต่อไปตรงนี้ก็จะเป็นกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะครับผมเหมือน เมื่อวานที่ผมลงคลิปไปว่ามันจะเป็นตัวสูงอันนี้รุ่นตัวสูงนะครับผมไม่ใช่รุ่นตัวเตี้ยนะครับ ต่อไปนี่คือมือจับประตูโครเมียมนะครับผม เราต้องไปดูข้างหลังก่อนเลยนะครับ ข้างหลังนี่ครับผมเหมือนเดิมเช่นเคยครับผมโลโก้เป็น Isuzu D-Max นะครับ ต่อไปอันนี้เป็น รุ่นนะครับผม 1.9 นะครับ รุ่น GZ นะครับผม 1.9 นะครับผมเป็นรุ่นที่ผมรีวิวนะครับผมอันนี้เป็นรุ่นรอบเป็นรุ่นกลางนะครับผม ต่อไปนะครับผมนี่คือไฟท้ายนะครับผมนะ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ อันนี้เป็นกล้องนะครับผมกล้องนะครับผมกล้องมองข้างหลังนะครับผมไม่เหมือนที่ผมรีวิวไป เมื่อวานนะครับผมว่ารุ่นนี้มันจะแตกต่างจากเมื่อวานนะครับผม นะอันนี้เป็นรุ่นตัวสูงครับผมไม่ใช่ตัวเตี้ยนะครับผมนะมันก็จะมี พิเศษอีกหลายอย่างครับผมอย่างเช่นไฟกระจกไฟเลี้ยวแล้วก็ตรงนี้นะครับผม แต่ถ้าคุณซื้อรุ่น LDA มีได้กล้องนะครับผมนะเราก่อนที่เราจะไปดูข้างในเราต้องเปิดตรงนี้ครับผมนะสาธิตก่อนว่ามาเปิดยังไงอันดับแรกมือนะครับ นี่นะ เปิดเลย เดี๋ยวมันจะหนักหน่อยนะครับไป นี่นะครับผมเหมือนที่ผมรีวิวมู่มาเลยนะครับผมมันจะเปิดง่ายๆแบบ easy หน่อยนะครับผมไม่ต้องใช้กุญแจ นะครับผมไม่ต้องใช้กุญแจมากดปึ้งปึ้งแล้วก็ยกไม่มีนะครับผม เดี๋ยวมันแต่พอตัวมันปิดมันจะหนักๆเลยนะครับแล้วก็ ปิดเลยนะครับไม่ต้องใส่ล็อกกุญแจอะไรไม่มีนะครับผมตอนดูข้างในนะครับผมจะเอามาให้ดูรุ่นกุญแจก่อนนะครับนี่กุญแจเป็นอย่างนี้นะครับผม อันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นล็อกอันนี้จะเป็นเปิดนะครับผม จะกดลองเปิด unlock นะครับผม เนี่ยผมเปิดมันจะเป็นไฟกระพริบเลยนะครับผมแต่ผมแรกไปดูข้างในกันเลยผมนั่งอยู่ในคนขับมาผมของ Isuzu D-Max 2021 นะครับผม ส่วนรูปนี้ก็จะเป็นรูปรถนะครับผมอะมันจะบอกเลยว่าเราเปิดประตูตรงไหนอะไรที่ไหนนะครับผมว่าสมมติเราเปิดตรงนี้ค้างไว้มันก็จะบอกกันทีครับผมแต่ว่า ถ้าเราไม่ใส่กุญแจนะครับ แต่ถ้าว่าเราไม่ใส่กุญแจนะครับผมมันก็ จะไม่ตึงตึงตึงนะครับผมพอเราเสียบกุญแจแล้วก็เปิดประตูค้างไว้มันจะตึงตึงตึงนะครับผมนะ ต่อไปครับผมตอนนี้เราก็สตาร์ทเครื่องนะผมอย่างที่เห็นนะครับผมรูปมันเป็นจอแบบนี้เลยนะครับตอนนี้เราเปิดครั้งแรกมันก็จะมีรูปนะครับผมนะตรงนี้จะเป็นจอนะครับผมเราสามารถกดเกิมได้ตรงนี้นะครับผมเราห้ามกดตรงอื่นเราต้องมีกดตรงนี้ตรงนี้นะครับผมส่วนผมนี่ผมไม่รู้นะ ตรงนี้คือยืนยันนะครับผมนะในวิธีกดก็คือนี่นะครับวันนี้ผมจะมากดเลยนะครับผมนี่อันนี้คือกดหน้านี่กดหลังนะครับผม นี่มันจะเลือกเลยชึบ ชึบ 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 ชึบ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  อันนี้เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผมนะมันจะไม่เหมือนกับที่ผมรีวิวนะครับผมอย่างที่บอกไว้ในคลิปก่อนนะครับผมว่าเพราะว่าคันนี้บอก all new ทั้งหมดเลยนะครับผมคือไปปรับใหม่โฉมใหม่หมดเลยครับผมไม่เหมือนที่ผมรีวิวนะครับผมมันก็จะมีบทอันนี้คือควบคุมความเสียงครับผมส่วนนี้คือโทรครับผมอย่างที่มีคนโทรมาแล้วก็กดเลยรับเลยรับสายเลยนะครับผม นะต่อไปนี่คืออันนี้น่าจะเป็นไมค์นะครับผม ต่อไปนี่คือควบคุมความเร็วส่วนอันนี้ก็คือที่เลื่อนจอที่ผมสาธิตไปเมื่อกี้นะครับ ต่อไปนี่คือแอร์นะครับนี่ครับ ต่อไปนี่คือปุ่มก็คือปุ่มมันจะเยอะเหมือนที่ผมรีวิวนะครับผม เหมือนเดิมไม่เคยปุ่มอันนี้ auto ก็คือเปิดกระจก แบบอัตโนมัติด้วยส่วนวิธีปิดก็เหมือนกันแต่ข้อดีครับผมเราสามารถกดโดยอัตโนมัติแล้วก็ปิดโดยอัตโนมัติไม่เกี่ยวนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูครับผม นี่นะครับ ส่วนที่จะเปิดนี่ครับ นะครับ คือไม่ต้องกดเองนะครับผมนะมันจะกดโดยวัดเหมือนที่ผมรีวิวไปครับผม ตรงนี้เหมือนเราเช่นเคยอันนี้คือ เข็มไม้อันนี้คือความเร็วนะครับผมส่วนนี้คือแอร์นะครับผมส่วนนี้คือ ด้านนี้อันนี้คือควบคุมการถลายส่วนนี้คือปรับไฟสูงนะครับผมสมมติถ้าเราอยู่ในมืดมืดกลัวความมืดหรือว่าเรากลัวจะเหยียบใคร นะครับผมนะแล้วก็สามารถเปิดนี้ให้มัน สว่างได้นะครับ เราจะมาไฮไลท์ที่จอกันเลยนะครับ นี่นะ อันนี้ก็จะเหมือนปุ่มเปี้ยๆเลยนะครับผม นะครับมีปุ่มโทรเลือกหน้าเลือกหนังอันนี้คือกดกลับอันนี้คือกดบ้านนะครับผมคือกดหน้าแรกเลยนะครับต่อไปกดปุ่มเขาแล้วก็คือปิดส่วนนี้ก็คือเพิ่มเสียงลดเสียงส่วนนี้คือเพลงนะครับผมอันนี้คือจอสัมผัสแปะ7 นิ้วนะครับผมไม่ต้องมาเลือกซ้ายขวาอะไรไม่มีนะครับหมดมาแต่นะครับนี่ครับ เห็นไหมครับนี่จะมี วิทยุบลูทูธ แล้วก็นี่คือเพลงครับผมเพลงที่เราโหลดในโทรศัพท์แล้วก็มาเชื่อมต่อนะครับต่อไปนะครับแล้วมันก็สามารถรองรับ Apple CarPlay ได้เลื่อนเหมือนเราดูใน YouTube นะครับผมมีไลน์ด้วยนะครับผม นะมีโทรศัพท์เพลงแผนที่ก็เหมือนกับฟังก์ชันเหมือน iPhone นี้เลยนะครับผม นี่ ครับ เนี่ยมันก็เหมือนฟังก์ชันเหมือนกันนะครับผม อีซูซุก็คือมันคือศูนย์บริการของเขานะครับผมนะอีซูซุคือการออกนะครับผมอย่างเช่นเราไม่อยากยังไม่อยากใช้หน้านี้แล้วกดตรงนี้ปุ๊บมันจะออกเลยนะครับผมนะ อีกอย่างหนึ่งพอเราเสียบนี่ปุ๊บนะครับผมเวลาเอาเสียชาร์จไอโฟนอะไรก็ได้เสียบตรงนี้ปุ๊บมันก็จะแจ้งว่า ตัวนี้มี Android Auto นะครับผมนะนี่วิธีเลือก ที่จริงเนี้ยตอนนี้เรายังไม่เชื่อมผมมันเชื่อมได้แค่หน้าเดียวนะครับผมนะพอเราตรงนี้ปุ๊บ มันจะมีสองหน้าเลยมีโทรศัพท์ Apple CarPlay แล้วก็มี MirrorLink กับ Miracast นะครับผมอันนี้ MirrorLink อันนี้ไม่ Miracast นะครับผม อันนี้เป็นแอมเหมือนมือหมุนนะครับผมมือหมุนครับผมมือหมุน นะครับส่วนนี้คือการตั้งค่านะครับผมเราจะไม่กดนะครับก่อนงั้นตั้งค่ามีอะไรครับผม มีระบบมีภาษาระบบมีภาษาอังกฤษนะครับผมอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับผมอันนี้มีเสียงการแสดงผลบลูทูธ Wi-Fi กล้องนะครับผม ถ้าเรามีกล้องมองหนังครับผมเราก็กดตรงนี้ครับมันก็จะขึ้นคันนี้เป็นเบรกมือธรรมดานะครับผมส่วนนี้คือช่วงใส่ของอันนี้คือที่เสียบอันนี้ครับผมนะเอาไว้จอกับอันนี้ครับผมถ้าเราใช้ iPhone นะครับผมอันนี้ iPhone เก่าแก่มากเลยนะครับ มี Apple Car นี่ครับ นี่ครับคุณกำลังหาเพลงอยู่ใช่ไหมก็กดออกกดออกนี่ครับกดถ้าเรากดออกถ้าเรา กดเพลงอยู่ปุ๊บกดออกกดตรงนี้ครับผมกดค้างตรงนี้นะผมซีรีส์จะสั่งออกมาครับผม ออก
ไว้คุยกันใหม่
อันนี้ก็จะมีที่เก็บของอยู่ข้างหน้าครับผมก็จะไม่เปิดนะครับผมกลัวทำรถเขาเสียหายนะครับผม นะแล้วก็ อันนี้คือเกียร์ manual 6 speed 6 speed นะครับผมมาที่จริงมีเกียร์ออโต้ด้วยนะครับผมนะ ส่วนนี้คือที่ใส่ของนะครับผมนะนี่เปิดนะครับ ก็ปัง คันนี้ที่ผมรีวิวบางทีอาจจะคล้ายๆเหมือนรุ่นที่ผมรีวิวเมื่อวานนะครับผมนะ มีอันนี้ปังมี ที่ใส่ของเก็บต้องของมันก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับตรงนี้ก็มีลำโพงอยู่บนหัวนะครับผม ได้หมดสำหรับการรีวิว Isuzu D-Max นะครับผมนะครับผมรุ่น Hi-Lander ครับผม2ประตูนะครับผมเอ้ย4ประตูนี่ครับผมพูดมั่วนะครับผม นะครับผมหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะวันนี้กดไลค์กดแชร์สวัสดีครับหากผมรีวิวเมื่อประการใดผมก็ขอไปมาณที่นี้นะครับตอนนี้ไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย